เกิดอะไรขึ้นกับแบมแบม Got seven ทวีตทำไมโลกนี้ถึงเกลียดผมกันจัง สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพามาอัปเดตข่าวของหนุ่มแบมแบมกันต์พิมุกต์ ภูวกุลค่ะ จาก Got seven หนุ่มหล่อสายเลือดไทยมากความสามารถค่ะ โด่งดังไกลระดับโลก ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แบมแบมก็มาแสดงที่เขาดาวค่ะ แหลมบาลีไฮพัทยา ซึ่งก็สร้างความฮือฮาค่ะ ชาวอากาเซ่รวมถึงแฟนๆนะคะ ก็ไปรอชมกันอย่างคับคั่ง ล่าสุดเลยค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ หนุ่มแบมแบมมาทวิตข้อความกับประโยคที่ว่า ให้ผมอยู่สุขบ้างเถอะครับ ผมไปทำอะไรไม่ดีให้พวกคุณหรอกครับ และหลายรอบแล้วทำไมโลกนี้ถึงเกลียดผมกันจังครับ แค่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิตในแต่ละวันนี้ มันขัดใจและหลายคนมากหรอกครับ โดยหนุ่มแบมแบมโพสต์ประโยคแบบนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่ามีใครไปพูด หรือทำอะไรให้น้องหรือเปล่าค่ะ ถึงขั้นมาโพสต์ทวิตตัดพ้อแบบนี้ แฟนๆนะคะ ต่างก็แคร์ความรู้สึกแบมแบม ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็ก we love you แบมแบมค่ะ ต่างก็ส่งกำลังใจ ส่งความรัก ส่งความหวังดี support แบมแบมอย่างเต็มที่ค่ะ แฟนๆก็สนับสนุนรักชื่นชมอวยชมแบมแบมอยู่เสมอ อย่างที่ผ่านมานะคะ แบมแบมก็เคยมาโพสต์ข้อความที่ว่าทำไมคนไทยเราถึงชอบดูถูกกันเอง หลายครั้งแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆ แทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนเราเองให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าแฟนๆ รักและชื่นชมค่ะ พร้อมที่จะสนับสนุนหนุ่มแบมแบมอย่างเต็มที่ ด้วยความสามารถอันหลากหลายระดับโลกแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครมาหยุดยั้งความดังความปังของหนุ่มแบมแบมได้อย่างแน่นอน